หรือว่านี่จะคือความพยายามของมนุษย์ในการสร้างอาวุธชีวภาพอีกครั้ง หลังจากที่ทางการสหรัฐจับกุม2ชาวจีน ในข้อหานำเข้าเชื้อราอันตรายที่สามารถกลายไปเป็นอาวุธชีวภาพได้
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
ตอนนี้นะคะทางการสหรัฐกำลังดำเนินคดีกับ2ผู้ต้องหาชาวจีนอยู่นะคะนางสาวยุ่นฉิงเจี้ยนแล้วก็นายจุนหยงหลิวในข้อหาฐานสมรู้ร่วมคิดลักลอบขนสิ่งผิดกฎหมายให้การเท็จนะคะแล้วก็ฉ้อโกงวีซ่าจนอาจกลายเป็นชนวนเหตุทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะพิจารณายกระดับในเรื่องของการจะออกวีซ่าให้ชาวจีนทั้งประเทศหลังจากนี้เลยก็เป็นได้นะท่ามกลางความตึงเครียดของสงครามการค้าระหว่าง2ประเทศที่กำลังคุกรุ่นอยู่หลังจากที่2ผู้ต้องหานะคะมีความพยายามจะแอบนำเข้าเชื้อราอันตรายเข้าไปในห้องแลบไปทดลองวิจัยที่สหรัฐอเมริกานะคะซึ่งเชื้อราดังกล่าวเนี่ยชื่อว่า Fusarium graminearum นั่นเองซึ่งตามข้อมูลบอกว่ามันเป็นเชื้อราที่สามารถจะกลายไปเป็นอาวุธชีวภาพนะคะทางการเกษตรได้อย่างร้ายแรงเลยทีเดียวค่ะแม้ไม่รู้นะคะว่าทั้งสองมีเจตนายังไงที่พยายามจะเอาเชื้อรานี้เข้าไปในสหรัฐอเมริกาแต่ทางการสหรัฐก็มีการตั้งข้อหาจับกุมแล้วก็ระบุเลยว่า2คนนี้คือภัยความมั่นคงระดับชาติของสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียวค่ะถามว่าทำไมเจ้าเชื้อราที่ชื่อแปลกๆ Fusarium graminearum เนี่ยมาถึงได้ดูน่ากลัวแล้วก็อันตรายขนาดนี้คำตอบคือแบบนี้ค่ะว่าเชื้อราชนิดนี้นะฮะตามข้อมูลบอกมันมีศักยภาพมากพอที่จะก่อให้เกิดโรคต้นไหม้คืออะไรคือโรคที่ไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายกับมนุษย์และสัตว์แต่ก่อให้เกิดอันตรายความเสียหายร้ายแรงอย่างมากต่อพืชเศรษฐกิจสำคัญของอเมริกาไม่ว่าจะเป็นข้าวสาลีข้าวบาเล่ข้าวโพดนะคะหรือว่าข้าวสารได้แน่นอนว่าถ้าหากว่ามันเล็ดลอดหรือว่าถูกแพร่สะพัดออกไปเนี่ยมันจะไปทำลายพืชเศรษฐกิจเหล่านี้และอาจจะส่งผลทำให้มูลค่าทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาหรือว่าของตลาดในโลกเนี่ยสูญเสียไปได้ปีละหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวไม่อยากจะคิดเลยนะคะว่าถ้ามันระบาดมาที่ประเทศไทยข้าวสารจะเป็นยังไงซึ่งจากข้อมูลนะพบนะคะว่า2คนนี้เนี่ยเขาเคยเหมือนเป็นนักวิจัยทดลองเกี่ยวกับเรื่องของสารชีวภาพอยู่ที่ประเทศจีนอยู่แล้วหนึ่งในนั้นยังพบว่ามีความเชื่อมโยงที่สำคัญนะคะกับสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนด้วยก็ไม่แน่ใจว่ามีจุดประสงค์หรือว่าวัตถุประสงค์อะไรในการพยายามจะนำเข้าเชื้อราอันตรายนี้ไปที่สหรัฐอเมริกานะคะแถมประวัติพบว่าเขาทั้งคู่เนี่ยเคยมีความพยายามจะนำเข้าเอาเชื้อราต่างๆเข้าไปในสหรัฐมากมายหลายวิธีการแปลกๆด้วยกันไม่ว่าจะเป็นแอบเพาะเชื้อใส่ไปในรองเท้าก็มีหรือแอบเพาะเชื้อใส่ไปในซองหนังสือพลาสติกก็มีเช่นเดียวกันค่ะสุดท้ายต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าแม้ว่าข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เนี่ยยังไม่สามารถจะยืนยันได้นะคะว่าเจ้า Fusarium graminearum เนี่ยจะเป็นอันตรายต่อมนุษย์หรือเปล่าแต่ก็ต้องบอกนะคะว่ามันผลิตสารพิษตามธรรมชาติได้ที่อาจจะเป็นอันตรายต่อสัตว์หรือว่ามนุษย์ทางอ้อมถ้าเกิดว่าเราบริโภคพืชที่มีเชื้อรานี้อยู่ในปริมาณมากๆแม้ว่ายังไม่มีข้อมูลจะบ่งชี้ได้ว่าเจ้าเชื้อราอันตรายชนิดนี้เนี่ยจะสามารถจะติดเชื้อมาที่คนได้โดยตรงแต่ก็ต้องบอกว่าเจ้าสารพิษชนิดนี้เมื่อมันเข้าไปอยู่ในพืชแล้วพืชเหล่านั้นอาจจะปล่อยสารพิษตามธรรมชาติออกมาที่ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อคนแล้วก็สัตว์ทางอ้อมได้หากเราบริโภคหรือว่ารับประทานพืชชนิดนั้นที่มีเชื้อในปริมาณมากๆและสุดท้ายมันก็อาจจะเป็นบทเรียนซ้ำรอยเดิมนั่นแหละค่ะว่า มนุษย์เรายังคงมีความพยายามที่จะสร้างสิ่งที่เราไม่เคยจะควบคุมได้ นั่นก็คืออาวุธชีวภาพ และก็กลายไปเป็นโรคระบาดเหมือนในอดีตนั่นเองค่ะ